มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้หนักแน่ กรมอุตุเตือน สี่สิบสอง จังหวัดพื้นที่สีแดง เตรียมรับมือค่ะ วันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อน เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะที่มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับลมตะวันออกยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ประเทศไทยและบริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนอง บางแห่งในระยะนี้ค่ะ อันหนึ่งนะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณหัวเกาะสุมาตรา มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและจะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบนนะคะ ซึ่งจะส่งผลให้คลื่นลมในทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันที่ หกถึงเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ เนื่องจากบริเวณประเทศไทยมีฝนตกเป็นระยะระยะ ทำให้สภาวะหมอกควันลดลง และคุณภาพอากาศดีขึ้นตามลำดับนะคะ กรมอุตุเผยพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสามถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนโดยทั่วไปนะคะ โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากนะคะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี และกาญจนบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสามสิบ ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากนะคะ บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีอากาศร้อน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดค่ะ สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ